คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาที่รุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะไอ้เหี้ย
ตอนนี้ผมก็รับมาเป็น โตโร่นะครับ หรือวัวนั่นเอง ตอนนี้เราก็เจอกับฝั่งตรงข้าม เหมือนกูพากสารคดีเลยไอ้เหี้ย ไอ้นี่กูอะไรนะครับพี่โตโร่นะครับ ตอนนี้กำลังจะเจอฝั่งตรงข้ามมันกำลังหาหญ้าแดกหรือเปล่ากูยังไม่รู้ว่าแม่งเป็นวัวหรือแม่งเป็นควายหรือแม่งเป็นกระทิง
เอาเป็นว่าก็ไปดูภายในเกมกันเลยดีกว่า
ตอนนี้ออกล้างเปล่าวะ เปิดตาล้าง ออกอะไรดี ออกอันนี้หรือเปล่ารองเท้าใต้สถานะ เออเริ่มได้ออกคิวก่อนแล้วกันนะ หรือเปล่า ใช่แหละ เปิดตาแล้วกัน ผมคิดว่าผมน่าจะเดินเดินได้ถ้ามีรองเท้าใต้สถานะ เอามากับกิลเดอร์ นี่ เนี่ย เล่นไม่เป็นเว้ย โดนกู เอยเอยเออ นายยาอยู่นี่ กิลเดอร์อยู่ไหน เดินชิดกันไอ้เหี้ยแต่คู่ปับ ปับ เออรัดเขาไม่ได้ไอ้ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะเมื่อกี้ผมแค่หลุดเฉยๆ มันแค่ความในใจ เฮ้ยมันก็เหมือนกันป่าวะไอ้เหี้ย เออหลานได้ไหม เฮ้ยเพื่อนโดน เพื่อนโดนเอาเพื่อนฟิกเหรอโอ้มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่เพื่อนมันอยู่นี่มันอยู่นี่อ่า เออกูใช้หมดเลยกูใช้หมดเลยไอ้เหี้ยไม่คุ้มเลย แต่บ้านคอมเมนต์ไม่ได้นะว่าผมเล่นพลาดตรงไหนอะไรยังไงอ่ะ ผมจะได้รู้ผมจะได้ปรับผมอยากไปแรงสูงๆมากเลยแต่คงไม่ได้หรอกกูน่าจะได้แค่นี้แหละ หลานไม่ทันอีกแล้วแม่งเอ้ย โดนสตาร์ไม่ดี เฮ้ยกูจะไปไหนอะ ไม่เอ้ย กดไม่ทัน อีกนิดเดียวเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหของกู อ่ะกูเปิดให้ ของกู โอ้ อุ้ยสวยเพื่อน อุ้ยนี่เดียวโอ้โห <coughs> นี่นี่นี่ผมดูไว้นะนี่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 ผมทำไว้หมดเลยอะ ทำไว้หมดเลยอะนะไม่อยากจะโม้ทำก็เฮียแล้วเพื่อนยิงอย่างเดียวเลยกูแค่เข้าไปแทงป้อมเฉยๆเนี่ย <coughs> ถือว่าทำป่าวะผมไม่รู้อะ ทำเลยมั้ง มั้งไม่รู้ไม่รู้ อุ๊ย สวัสดีจ้า ฮะ ฮะ พี่อนาคตอะพี่ ยังไม่โคตรเท่ว่ะ เหลืองไหมเนี่ยเหลืองนะ <laughs> เหลืองนะพี่เหลืองนะ เออขอโทษ มาอีกมาแล้วโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย <coughs> เสียเป็นเฮียอะไร เฮ้ยไอ้ skill ไม่มาอีกโอ้ย skill ไม่มา อ้าวหนีกลับหนี เอ้ยของกูเออ เฮ้ย ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มึงทำเฮียอะไรเพื่อนกู มันเพื่อนกูตอนไหนวะ เอาเพื่อนในเกมเออเพื่อนร่วมทีมเว้ยเพื่อนร่วมทีมเว้ย ไอ้บัวเว้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย อะไรอะไร อะไรอะไรของกูเนี่ย อ้าวนี่หน้ากูไปไหนเนี่ย เพื่อนยาวนะเพื่อน เกมเราได้เปรียบโอ้มาแล้ว โอ้ใจชื้นว่ะเฮีย ทำไมใจชื้นวะโดนน้ำไงไม่เลยชื้น มุกขี้อ่ะ โอ้โหกูบาทำไม คิดอะไรเพิ่มไปหน่อยครับ เอออย่ามาเหยียบกระทักกระทิงเนี่ยโตโร่บอกเนี่ยมึงอย่าเหยียบนะ เหยียบโซทอนอะ อะไร ให้เพื่อนต้องไปส่งให้เพื่อนเอ้ยจังหวะนี้ก็น่าได้นะ ทำไมกูแตกว่ะเฮียหาแล้ว เฮ้ย เออโดนกูโดนกูไอ้เหี้ยหมัดเฟี้ยงควายเป็นไงอะไรไอ้เหี้ย มึงเคยดูเปล่า โดด มึงโดดไปไหน ยังไงเนี่ย เออ โดนไหม โดนใครอะ ว้าวโคตรสวย โทษบ่าอันนี้โทษเลย เอ้ยแต่กูฆ่าได้ห้าแล้วมึงไม่สนเว้ยไม่รวมอ่ะเออไม่รวมอ่ะไอ้เหี้ยไม่รวมอ่ะ นี่นี่โดนมูลาด ตอนแรกอ่ะไอ้กูดูอย่างเดียวเว้ย เออเดี๋ยวก็แพ้เว้ยเหี้ยแม่ง ทำเลนอยู่นี่นี่มึงฟังมึงฟังไอ้เหี้ยมึงฟังไว้นะเขาทำเลนนะ มันเริ่มเกิดแล้วเออเกิดแชะด้วยถ่ายรูปแชะเออไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ยบุหลาดดีเวบุหลาดเท่ว่ะเท่เท่เท่ แล้วเพื่อนเพื่อนกูโดน อุ้ยยังไม่ได้ดูโอ้ขอโทษโทษเลยอันนี้อันนี้โทษเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดูเพื่อนไม่ได้ดู เอาดิสักตัว สักตัวเพื่อน ขอขออีกสักตัวเพื่อนเออเหรียญร่วงเฉยเลย มูลาอีกแล้ว เอาดูอีกแล้วจ้าว่าดียังไงยังไงจะเปิดไปไหมนี่ชาตลอด มึงต่อยกันเลยไอ้เหี้ยเปิดไปมึงด่ากันเลยมึงด่ากันไอ้เหี้ยมึงรอไอ้เหี้ยอะไรวะเออ ไม่ใช่ไม่ใช่นะผมพูดผมพูดเล่นนะผมพูดเล่น มึงเดียวเออพวกอย่างเดียวเออเออโอ้ด่าแล้วยังไงยังไงยังไง เออ
คือก่อนหน้าเนี่ยผมอะต้องไปโซน dark แต่ว่าผมไม่ได้ติดเล่นก็เลยพลาด dark เพราะว่ามันสิบห้านาทีแล้ว เพราะแล้วศัตรูมันก็ไม่โผล่ใน map คือผมต้องไปโซนมันเป็นหน้าที่ผม แต่ผมก็พลาดเอง ก็ตามที่จะเห็นต่อไปนี้นี่
นี่ ไม่อะไรอ่ะ โอ้ นี่ไง เอ็ม อืม
Has been defeated. You have been defeated. Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
นี่ไงนี่ไง ไหนอะทำเลน <laughs> บัตรเว้ยบัตรเว้ยไอ้เฮียได้คลิปเจ๋เลยเว้ยไอ้เฮีย ไม่ยินได้ อะไรวะไม่ยุนได้ปะ ไม่ยอมรวมตั้งแต่แรก <coughs> ยังไงเนาะยังไงเนาะเปิดไมค์กันคุยกันเลยใส่เลยที่เราอะไรอะเออ
โอ้ย เลิกทะเลาะกันเลิกทีมแบบนี้ อืมทีมแบบนี้ทีมแบบนี้แล้วมันแบบไหนล่ะพี่ชายแพ้แพ้ไปเหอะนี่ ป่าเออเออด่ากันเลยเว้ยโอ้ย แม่งเอ้ยคนขี้แพ้เหรอบอกรวมตั้งนานแล้วนี่ แม่งเอ้ยใส่เลยใส่เลยเปิดไมค์เนี่ยมึงเปิดไมค์สิเปิด มึงเราอะไรเราเอ้ย เนี่ยผมได้คลิปเนี่ยได้คลิปเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเปิดไมค์ขอเปิดไมค์เนี่ยไอ้เหี้ยจะหนุกเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูได้คลิปไอ้เหี้ยนั่งยิ้มเลย เออแล้วกูจะไปทำไมวะ หุยหุยอุ้ยอุ้ยสวยมากโอ้ไม่ทันไม่ทันเพื่อนโดนโดนจับมาเนี่ยโดนจับแล้ว ตายปะ มึงจะต้านหาพเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ผลนี้ไม่น่าไม่มั่นใจนะพี่นะ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูเนี่ยพลาดอันนี้พลาดเองพลาดเองเปิดมั่ว โอ้ยมั่วจริงๆว่ะเหี้ยกูมั่ว อันนี้อันนี้อันนี้มั่วจริงอันนี้ผมมั่วเหี้ยเอ้ย อันนี้อันนี้ผมพลาดอันนี้รู้ตัวรู้ตัวอันนี้ผมอันนี้พลาดเอง ยังไงเนี่ยยังไงอ่ะ พี่เขาทำอะไรอ่ะ เราไม่ใช่ผมดูเฉยผมดูเฉยผมไม่ได้คล้องอะไรนะพี่ อุ้ยมูลาดเก็บสองเหรอ หรือนี่น่าช่วยเก็บ เอ้ยตายสองเอ้ยตายสองสองมือการเสมอการเพื่อนกูก็จะเกิดเดี๋ยวดักดักดักไอ้เหี้ยดักดัก โดน โดนมันโดนเพื่อนมันโดน ได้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 เอาได้เอาได้เออได้เออ แป้งมาดิวะมาดิวะ ผมต้องเปิดเปิดนะพอเปิดแล้วมันมีแค่อะไรยังไง เออนี่นี่นี่ยาเมดได้แล้วได้แล้วแต่เบอร์ตากูไม่มีนะบอกไว้ก่อน สวย เออไอ้เหี้ยชนะได้ไงวะไอ้เหี้ยเอ้ยเออ ได้คลิปเฉยเลยเว้ย ว้าว อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะขอบอกก่อน นี่มากเลย ผมว่าก็เล่นดีนะเขาเขาทำดีเขาปิดให้อะไรให้ damage แรงมากนะนี่เอาง่ายเล่นเล่นดีทุกคนเล่นดีทุกคนอย่าอย่าโทษใครดีกว่าเราต้องสมานฉันท์นะสมานฉันท์เนี่ยนะ เออใส่เลยใส่เลยเปิดไมค์เนี่ยมึงเปิดไมค์สิเปิด เอาไปบ้าก็ขอลาขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน